มิเกล อาร์เตต้าเดือดจัด ออกโรงจวกแนวรับอาร์เซนอลแบบไม่ไว้หน้า หลังเปิดบ้านพ่ายบียาร์เรอัล 2-3 ในเกมอุ่นเครื่องนัดล่าสุด แถมเดินยิงจุดโทษแพ้อีกดอก หลังจากกลับจากทัวร์เอเชีย ปืนใหญ่อาร์เซนอลก็ได้ฤกษ์เปิดสนามเอมิเรตสเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของเรือดำน้ำสีเหลืองบียาร์เรอัลซึ่งเกมนี้วิกตอร์โยเคเรสกองหน้าคนใหม่ ได้ออกสตาร์ทเป็นนัดแรก แต่กลับไม่เป็นดังหวัง เมื่อแนวรับของอาร์เซนอลเล่นกันผิดพลาดทั้งแผงทำให้โดนบียาร์เรอัลบุกมาเฉือนชนะ 2-3 คาถิ่นยังไม่พอ ในช่วงการดวลจุดโทษหลังจบเกม พวกเขาก็แพ้อีก 3-4 อาร์เตต้าให้สัมภาษณ์ วันนี้ผมคิดว่าผลการแข่งขันมันเจ็บปวด เราลนลานเกินไป เกมรับของเราเปิดพื้นที่ให้คู่แข่งเล่นง่าย เราต้องรัดกุมกว่านี้ วันนี้เราทำได้ไม่ดีเลยในทุกพื้นที่ ฤดูกาลที่แล้วเราขาดบางสิ่งบางอย่างสำคัญ ที่ทำให้พลาดทั้งแชมป์ลีกและแชมเปี้ยนส์ลีก แต่ผมคิดว่าเราตัดสินใจถูกแล้วกับนักเตะหลายรายที่สามารถเล่นได้หลายรายตำแหน่ง มันทำให้เรามีทางเลือกมากขึ้นในปีนี้ อีกหนึ่งดาวรุ่งที่น่าจับตา แม็กซ์ ดาวแมนส์ วัยเพียง 15 ปี โชว์ฟอร์มได้ยอดเยี่ยมอีกครั้ง ลงมาสร้างจุดโทษให้ทีมได้ แถมอาร์เตต้ายังพูดถึงเจ้าหนูรายนี้ด้วยว่า เขาสร้างความประทับใจได้ต่อเนื่อง มีผลกระทบต่อเกมจริง ๆ เขาสมควรได้รับโอกาส และถ้ายังเล่นได้แบบนี้เรื่อยๆ เดี๋ยวได้รู้กันว่าอนาคตจะเป็นยังไง ปิดท้ายด้วยอัปเดตฟอร์มโยเคเรส ซึ่งถูกเปลี่ยนออกกลางครึ่งหลัง อาร์เตต้าเผยว่าเขาประสานงานได้ดีแม้จะยังไม่ฟิตเต็มร้อย เพราะเพิ่งซ้อมจริงจังแค่ 5-6 ครั้งในช่วง 2 เดือนที่ผ่านมา คาดว่าเกมถัดไปกับแอตเลติกบิลเบาเขาน่าจะฟิตและโชว์ฟอร์มได้ดีกว่านี้ นี่คือการอุ่นเครื่องที่มีทั้งเรื่องให้ปรับปรุง และแง่บวกให้ได้ลุ้น แฟนอาร์เซนอลว่าไงบ้าง เกมนี้คุณให้คะแนนใครมากที่สุด แฟนๆอาร์เซนอลมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ